ไม่เอาครับ ไม่เป็นครับ Doctor the Hack the Nurse ดิน ไม่ค่อยเป็นสี่ตัวเนี้ย
เขาไม่มีรูนเขาไม่มีรูนเฮ้ยเขา ulti เขา
มี
ulti เขา ulti
ไม่ไม่เจอใครไม่ใจ
เจอไม่เจอไม่เจอ
เฮ้ยพี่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 จะรักกลับบ้านใหญ่นะใครถ้าถ้าอยู่บ้านใหญ่ออกออกเลยเดี๋ยวจุกกลับจุกให้
หนูไม่อยู่บ้านใหญ่หนูไม่อยู่บ้านใหญ่หนูอยู่ตรงบ้านเล็ก
หนูอยู่ใช่ไหม พี่คนพี่คนอยู่ไหนเอาพี่อยู่กลางแมปเลยอย่างนั้น
บ้านเล็ก เขามาหาหนูแล้วแหละเขาเห็นหนูแล้วแหละเขาเห็นจุดสวย
โอเคโอเค
เขาเห็นจุดสวย
ซ่อมอยู่หลังท่อนซุงครับ
ซ่อมซ่อมอยู่กลางแมปเลย ถ้าถ้าวิ่งมาพี่วิ่งเข้าบ้านใหญ่เด้อ อุ้ยฟันไรอะมันฟันไรอะมันฟันไรอะโอ้ย
โดน
เอาละจังหวะนี้ครับมีไม้แผ่นหนึ่งครับยังไงครับ
วีวี่เขาใส่ skin อะไรมา
เขาใช่ชากินสีดำหนูลากหนูลากไปแล้วหนูวิ่งลากมาแล้ว
เฮ้ย
ลากใส่พี่ได้ลากใส่พี่ได้โอเคพี่ออกให้พี่ออกให้พี่ไปแล้วนะพี่ไปแล้วบ๊ายบาย
ลาก
ไปไปไปแล้วเจอกัน
เดี๋ยวนะตรงนี้มีไม้ไหมคะ
มีครับ
มีค่ะ
ไม่
พับก่อนเลย หนูหนูโอ้ยเขาเขาจะทืบทำไมเดี๋ยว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 มันมันมันแรกแรง
เฮ้ยทำไม
อยู่กับพี่ครับ อยู่กับพี่นะ
พี่จริงเหรอ
มาหรือเปล่า มาครับมาครับมาครับ
มามาเขาเขารักเขารัก
เฮ้ยไม่มาครับไม่มาไม่มาโอ้ยทำไมไม่ตามพี่ให้สุดล่ะครับ
น่ะ
อยากเจอด็อกเตอร์อ่ะจัดจุกมาให้เป็นไม่โทเทมก่อนเดี๋ยวโนวัน
เขาลง หนูไปเครื่องเสร็จหนูไปเครื่องเสร็จคนเครื่องเสร็จออกไปให้หน่อย
ไปเลยไปเลย
ใครหาของอยู่น่ะสวัสดีค่ะพาเพื่อนมาให้
ไม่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 มีคนหาแกะเห็ดอยู่
พี่ป่าเขาเขาเจอพี่ป่า เขาเอาพี่ป่าเขาตามรอยพี่ป่า
ใช่อยู่พี่
ตาดำไม่ติดอ่ะ ไกลมากไกลมากไม่ติดแล้วติดแล้วอยู่กลาง map อยู่กลาง map
ไม่เห็นพี่
อยู่กลาง map
เฮ้ยขอไปไป
มาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วไปก่อนละวิ่งมาแล้ว
โอไอแอม
หน้าหน้าต่างเหรอ
ไม่รู้ค่ะ
มีปะมีปะ
ไม่รู้นะตอนตอนนี้นี่เขา
ไม่ไม่รู้เขาข้ามอ่ะพี่
เฮ้ยมันกลับไปแล้วกลับไปแล้วปั่นต่อปั่นต่อกลับไปแล้วปั่นต่อปั่นต่อหมวยหมวยหมวยมาปั่น
ทำไม ทำไม perk เฟิงหนิงมันไม่ทำงานอะไอช่างเทคนิคอะ
อันติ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 
ไม่โดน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 เราโดนสองคนนู้นอ่า
โดนโดน โดนหนู
หนูอะชอบปั่นพลาด
มันมันมัน
อันติกี่เมตรนะด็อกเตอร์สามสองปะไม่เคยเล่นนะไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันฮะ
ไม่หลงไฟไฟมันอยู่ตรงไหนวะ
ที่ไอ้เครื่อง
เขาอยู่เขาเขากำลังวิ่งเข้าบ้านใหญ่กันเด้อตรงนี้มี ต้องมีเครื่องเครื่องหนีมุมเนี้ย ไหนวะ
ช่างเทคนิคอ่ะมันมันจะแค่
เขาไม่เขาไม่เอาแล้ว
ไหนคืออ๋อนี่ไงเครื่อง
ลดโอกาสเฉยๆอะบางบางครั้งมันไม่แจ้งเตือน
อยู่กับพี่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 
พี่เขามีชาร์จเกินขีดนะที่แบบ
โอเคโอเคโอเค
แล้วขีดมันจะเดินจะมีเจอเกินขีดเลย สี่พันหมดแล้ว ใครเห็น
ไปปั่นในบ้านใหญ่
ไม่ได้แกะ
หนูไม่ได้แก่หรอกแต้มพันหนึ่งหนูไม่อยากได้หรอก
พี่อยากพี่แกะ พี่ยามแกะโดเทม
แต้มพันหนึ่ง
เฮ้ยเขาไปเอาพับไปเขาไปกระทืบเครื่องครับ เครื่องเมื่อกี้ที่ปั่นกับหมวยอะไปกระทืบอยู่
เพนชื่อหมวยไปแล้ว
หวย
เลือกตัวละครดีกว่าง่ายกว่า
พี่ปา
โอ้ I am I
ก็ ไม่ได้ข้าง
โทเทมขาวสองอันครับ
อันหนึ่งของหนูอันหนึงเป็นสามแล้ว
วีวิ่งเอ้ยเมตเมตที่วิ่งเข้าไปอ่ะมีไหม
ผีอยู่ไหนวะน่ะ
หนูเนี่ย
หลังนู่นอ่ะ
ข้างหลังไม่มีค่ะ
อุ้ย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  โอเคโอเคโอเคออกให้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 เอาเลยเอาเลย
เขาไล่ปะไล่นะ
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่แล้วอยู่กับพี่แล้ว
อัน พี่หาพี่หาอันสุดท้ายพี่หาอันสุดท้าย
อยากเป็นทางเดินไปกลัวติด ปะ
ฝากอุ้ยรับศพคนตายสีม่วงด้วย
ได้ แก่ไปแล้วใช่ไหม
อาจจะอยู่ในบ้านใหญ่ป่ะพี่
อ่าท่องซุนออกหน่อยครับกำลังลากมาเดอร์
อยู่บ้านใหญ่
ถูกเหรอ โอเค
บ้านใหญ่ไม่มีนะ
มันมีบาร์บีคิวไหมอ่ะ
ห้องวีเปล่า
ไม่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 วีแถวแถวแมทแมททึบอะ
บล็อกไหม
แมททึบแมททึบ
มันมาแน่เลยอ่ะ
ไปสองคนไปสองคนไปสองคนไปแล้วไปแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ไปเลยไปเลยเพนเพนเพน
ระวังอันตินะอันติยังไม่อันติไม่อันติช็อตธรรมดาช็อตธรรมดา เจอเจอคนย่องไม่เจอเหรอไม่เจอจริงเหรอเจอแล้วมั้งโอ้ยไม่เจอ
ก
มันไม่เจอ
็ เนียนนะครับ
มันไม่เจอมันเจอคนปั่นคนเดียวเฉยเลย
เนียนนะ
โอ้โหไม่เจอเฉยเลยอะ
เนียนนะครับพี่เมื่อกี้เมื่อกี้
ไม่ถ้าเกิดอันติเห็นแล้วน่ะไม่อันติเฉยเลยมันไม่ฉลาดไม่อันติเนี่ย
หนูว่าหนู นิวลุงริวเลย
รูปไหนครับ คนเกาหลังให้สบายแล้ววันนี้
หนูอ่ะวิ่งวิ่งสวนกับมันเลยอะพี่ หนูงงมาก
ไม่มันน่าจะอันติเป็นพี่พี่อันติอะเนี่ยไม่อันติได้ไงวะพลาดแล้วหรือไม่เห็นคนเดียววะเมื่อกี้ เฮ้ยหมวย ผีข้างหน้าผีข้างหน้าเลยเจอไหม
เขาอันติแล้ว
อันติเจอแหละ
โอ้โหเอาแล้วเอาใครอะ เอาใคร
เขาไม่เอาหนูแล้วเนาะ
ไม่ได้อยู่กับพี่ด้วย
เขาไม่ได้อยู่กับหนูด้วย
เออไม่อยู่กับพี่ด้วย
ตรงหน้าบ้านใหญ่
อยู่กับหนู
ไม่อยู่กับพี่ไม่อยู่กับพี่อยู่ไหนไม่รู้
เขาอยู่ในบ้านใหญ่เขาอยู่ในบ้านใหญ่
พี่พี่ขั้นสามอะพี่ไม่รู้เดี๋ยวพี่สแนปก่อน
กับหนูอยู่กับหนูอยู่กับหนู อุ้ยอยู่กับหนูโดนโดน
โอเค
ไม่เป็นไรเพิ่งเฟสหนึ่ง
แอพีได้ยาวๆ
โอ้ไม่มีไม้ขอไม้
มัน ยากกว่าตัวเนี้ย
อุ้ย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  พับไม้ผิดด้าน
ตัวนี้ค่อนข้างยากอะ ที่จะรอดสี่
ไม่ได้เอา พี่ปั่นกันเลยหนูเพิ่งเฟสหนึ่ง
ประเด็นคือ
เข้าไปหา
เฮ้ยปั่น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 ไปปั่นไปปั่นไปปั่นไป ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องปั่นไปเดี๋ยวขอวนไปหาคนคนโดนแผ่นทีนึงก่อน
เขาเห็นหนูอ่ะเขาเห็นหนูอ่ะ
เหรอ
เข้าไปบ้านใหญ่เขาเข้าไปบ้านใหญ่
เขาเขาทืบเครื่องเขา
เมื่อกี้เผลอมองโทษทีเผลอมอง เดี๋ยวช่วยเอง น่าจะกลับหรือเปล่า
เขาเขาเดินไปอีกฝั่ง
กลับก่อนนะลองฮิวดู
เขาฆ่าหนูเขาฆ่าหนู
เฮ้ยอยู่ได้อยู่ได้สปินเฉยเสียดายอยู่ได้ ไม่กลับไม่กลับตามตามคนนู้นอยู่ ตามยาวตามยาวเดี๋ยวถ้ากลับเดี๋ยวบล็อกให้เนี่ยตามยาวๆเลย
อุ้ยโทเทมเจอเจอเจอโทเทมอีกหนึ่งอันตรงนี้แต่น่าจะแตก
โอเคโอเคเดี๋ยวถอนให้เฮ้ยเขากลับว่ะแต่ทันแต่ถ้าไม่กลับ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 วนอยู่
ไม่กลับไม่กลับไม่กลับ
วนใกล้ๆไปไปไปโทเทมแถวนั้นใช่ป่ะเดี๋ยวอ้อมซ้ายไปแกะให้
ใช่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 โทเทมโทเทมแบบ
ยังสะบัดหลุดไม่ได้
พี่ พี่ถูกซ่อมมาเก้าเก้าแล้วนะ
ตรงไหนอะพี่
เนี่ยตรงที่พี่โดนแขวนอะ
อ๋อโทเทมนู้นเหรอ โอ้ไม่ได้ว่ะไปไปละไปละ
พี่ก็บอก
เดี๋ยวลากให้เดี๋ยวลากให้เดี๋ยวลากไปบ้างเล็กมาเปล่า มาเปล่าวะ มาไหมเดี๋ยวไม่ไม่รู้ว่ามาหรือเปล่า
เดี๋ยวหนูไป
มาเอ้าไม่มาไม่มาไปหาคนบ้านใหญ่ไม่มา มามามาแล้วมาแล้วมาหาพี่แล้ว เฮ้ยไปหาบ้านใหญ่ไปหาคนบ้านใหญ่
กลับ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 
ไปหาคนบ้านใหญ่ไม่ไม่ไปหาคนบ้านใหญ่เจอเจอโจรบ้านใหญ่
ใช่แล้วเจอหนู
เขาอยู่กับหนู
ไม่มีบอลโล่อะ ให้ยกเลยปะ
พี่แตะเครื่อง พี่แตะเครื่อง
แต่เครื่องก่อนได้ได้ได้
มันมีชาร์จเกินขีดนะพี่ ออกไป
โอ้ยปล่อยมัน
เขาห่วง
อยู่ได้เปล่าวะอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้
ไม่กลับนะ
ถ้ามีทาราโทถ้าไม่มีทาราโทไม่ไม่อยากให้อยู่เสียเวลา
เขาอยู่กับหนูนะ
น่าจะรอดคนเดียวอ่ะ ออกหลุมอ่ะ
โอ้โห พัดไม้
พี่ปาจุดเลยก็ได้นะ
ตรงนั้น
ยังยังยังของหนูสี่สิบ
พี่มองฆาตกรยาวเลยนะคนปั่นกับพี่ระวัง
พี่พี่พี่
ไม่มาไม่มาไม่มาผมน่าจะปั่นต่อแล้ว
ไม่หาคนเดียว
ไม่มาไม่มา ไม่มาว่ะเจอใครอ่ะเจอคนอ่ะไม่รู้เจอใครอ่ะ
ไปหา เจอ เจอหนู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 
โทเทมโทเทมมันสุดท้ายดีแล้วใช่ไหมคะ
นี่
ใช่ใช่
เจอหนูเจอหนู
ยัง ยังไม่แคะยังไม่แคะพี่รู้แล้วอยู่ไหนแต่พี่ยังไม่แคะไม่มีเวลาแคะ
แกะหนูแกะแกะหนูแกะให้
แกะแกะแล้วใช่ปะโอเคโอเค
แกะแล้วแกะแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเหลือเครื่องไหนที่
พี่กำลังไปช่วยไปช่วย
โอ้ my goodness
เดี๋ยวนะเ
สวยแล้ว
ค่ะ
ขาชื่ออะไรนะ ชื่อ ลืมชื่อละ
วี
คนนี้ชอบชื่ออะไรนะอ๋อวีวีโอเคลืมทันหันเลย
วีวี
แนนซี่หน้าไม่ตรงแล้ว
คิวเลยครับตามตามคนนู้นอยู่นะยังไม่กลับ
อะไรอ่ะ
ยังไม่กลับยังไม่กลับยังตามคนนู้นอยู่ยังไม่กลับ
มันมีเครื่องตรงไหนใกล้เสร็จแล้วไหมเนี่ย
เครื่องแทงน้ำครับไม่ใกล้เสร็จเครื่องแทงน้ำปั่นง่ายกว่ามีไม้ปั่นหนึ่งด้วยเดี๋ยวพี่ปั่นเองคนเดียวก็ได้เดี๋ยวปั่นล่อให้ประเด็นคือจะไปได้หรือเปล่าแทงน้ำอยู่ระหว่างบ้านใหญ่กับบ้านเล็กอะ
ที่เขามาแต่เขาไม่เจอหนูนะ
เครื่องบ้านใหญ่มันปั่นไม่ได้อะไม้พี่พับไปแล้วอ่ะในบ้านใหญ่สองแผ่นนะครับเองเลยปั่นไม่ได้แล้วไม้ปลอมนะถ้ามีไฟขึ้นเอาไม้ปลอม
โอ้
เมื่อกี้ตรง
เขาตามใครอยู่ปะ
บ้านใหญ่ใกล้
ไม่รู้ครับ เฮ้ยหมวยหมวยระวังหมวยผีอยู่ซ้ายมือ
เห็นแล้ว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 พี่
เขามาหาหนูเขามาหาหนูเขามาหาหนูหนูปั่นหน้าบ้านใหญ่เขามาหาหนู
เฮ้ยหนูได้ยินเสียงเครื่องปั่นหนูได้ยินเสียง
ปั่นปั่นในบ้านใหญ่อยู่
เขาทืบเครื่องเขาทืบเครื่องเขาทืบเครื่องเขา
เครื่องปั่นคือ
ปล่อยเขาทืบไปปล่อยเขาทืบไป
จะมาหาหนูเขาไม่ไปเขาไม่ไปเขาอันติเขาอันติ
นั่น
เขาไม่หาหนู
อยู่กับพี่อยู่กับพี่เดี๋ยวพี่ลากให้ มันไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่เจอเจอเจอหมวยหมวยหรือใครวะน่ะเจอคนอื่นเจอคนอื่น
โอ้ที่โอไว้
ต้องแยกปั่นอ่ะมีสามเครื่องปั่นสามเครื่องเลยให้มันเลือกว่าจะไล่ใคร อยู่กับพี่นะตอนนี้พี่ลากอยู่ มันกลับมันกลับมันขับไปอ่ามันกลับไปบ้านใหญ่กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
เอวีวีวี
เครื่องนี้แน่เลย
เดี๋ยวพี่ปั่นปั่นถ้างั้นเดี๋ยวบ้านใหญ่พี่ปั่นให้ทุกคนอ่าทุกคนไปปั่นเครื่องอื่นเลยที่ไม่ใช่บ้านใหญ่นั่นแหละปั่นล่อให้
วี
เขาไปหาพี่ป่า
กินปะเนี่ย
เขาน่าจะไปตาม
บ้านใหญ่สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เพนวิ่งเพนวิ่งเพน เขาไม่เห็นหรอก
โอ้ I am I am
ตายยังคนนี้ตายยังเดี๋ยวบล็อกให้บล็อกให้
ยังที่
ยังยังเฟสสอง
เป็นหนึ่ง
ยังเหรอยังยังพี่ปั่น
เฟสสองเฟสสอง ขึ้นเฟสสอง
มันจะเข้าเฟส
ไม่ไม่ลากใส่ได้ลากใส่ได้ลากใส่ได้ ไม่เอาพี่ว่ะ
ปั่นหน้าบ้านใหญ่อยู่ยี่สิบเปอร์
ปั่นในบ้านใหญ่อยู่เมื่อกี้ เออเขาเพิ่ง วิ่งผ่านมายังไง ยังไงเพื่อนอันติว่ะอันติอันติมาดิ
อยากจะว่าต่อ
เออมาปั้นล่าไปแล้วจ้า
โอ้ต้อง snap ว่ะ ต้อง snap ทุกคนเลยอ่ะเพนเพนพื้นตัวไว้นะพี่ขอ
โอ้โหหนู
snap
มันเอาหนูแล้วมันเอาหนูแล้ว
ห้องวีเหรอโอเค
ห้าสิบเปอร์แล้วค่ะ
สามสิบเปอร์ รอให้รอให้ พี่จะลากไปบ้านเล็กแล้วกัน มันยังไม่มามันกระทืบเครื่องอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันไปไหนแล้วอะมองไม่เห็น
มันมาหน้าบ้านใหญ่
โอเค
วีอ่ะ
เพราะเครื่องนี้หกสิบเปอร์แล้วพี่ เขา
ตามอ่ะเขาไม่ตาม เขาเห็นเขาเห็นเขาเห็นพี่เขาเห็นพี่
ช่วยเลยฮะ
ไม่มีบอลโล่นะ
ปั่นหน้าบ้านใหญ่ให้
ต้องฮิวไหมฮิวได้เปล่าวะมันอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ต้องดูก็ได้ค่ะ
ไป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 ก่อนไปก่อนเฮ้ยโอ้ตีคนโน้นน่าจะฮิวเฮ้ยไปก่อนไปก่อนออกขวาไปออกขวาไป
ไปกันก็ได้
กลับกลับไม่กลับไม่รู้เอาเออออกไปออกไปไปหาคิว
โอเค
มีบล็อกด้วยว่ะคนนี้ สุดจริง
ปั่นคนละเครื่องเลยอุ้ยเวรกรรม
ลืมลืมเอา
จะเสร็จแล้วหนูจะเสร็จแล้ว
ลืมเอากระโดด
เสร็จแล้วให้เสร็จเลย
จะเสร็จแล้วใช่ไหม
อุ้มพี่แน่นอน
จะเสร็จแล้วครับ
มันกระทืบไปยังวะ
ระวังระวังมาเดินไปตีนะระวังมาเดินไปตีนะ เอาเลยเอาเสร็จเอาเสร็จเอาเสร็จ สวย
มีโนวันป้าล่าพี่แกะเขาทิ่มไปสองอันนะ
แกะหมดแล้วพี่แกะ
หมดแล้วใช่ปะ
หมดแล้วหมดแล้วถ้าถ้าหนูนับ
แล้ว
มีมีใครมีบอลโล่ปะมีใครมีบอลโล่ปะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเหรอมีแทงหลังอยู่ใช่ปะแทงไปยังแทงไปยังประตูเก้าเก้ายัง
แต่มีมี มีมีมี แต่ไม่รู้จะ
เฮ้ยพี่ไม่ได้วะ
ไม่ได้เปิด
ประตูประตูประตูฝั่งบ้านใหญ่
ผีตามไม่ตามไม่ตามไม่ตามผีอยู่อยู่ประตูอยู่ประตู
ประตูบ้านใหญ่เก้าเก้าประตู
อยู่กับหนู อยู่กับหนูหนูหนูเปิดหนูหนูช่วยเลยนะ
ได้เอาเลยเอาเลยพี่
ด้วยนะขอระยะหัวใจอ่ะ
แต่มันกลับนะแต่มันกลับนะ
ระยะหัวใจ
ประตูบ้านใหญ่เก้าเก้านะ
เปิดเลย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 เดี๋ยวจะบล็อกให้
ประตูประตูไหนนะ
มีทางหลังใช่ปะ
บ้านใหญ่
ไหนอ่ะ มี
ไอคนไม่มีทางหลังอยู่ข้างหน้าสุดเลยหน้าสุดหน้าสุดหน้าสุด อยู่ไหนวะไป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 
เขาตี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอไอคนถูกไล่มีทางหลังใช่ปะเตรียมแทงเตรียมแทงเตรียมแทงเอาบอลโลอีก
มีมี ประประตูอยู่ไหนประตูอยู่ไหนประตู
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านนี้
ประตูอยู่ฝั่งบ้านใหญ่
ขวาขวาออกขวาไปเออขวามีทางหลังอยู่นี่ใช่ไหมตีทีหนึ่งทีตีหนึ่งทีตีหนึ่งที
แต่ด็อกเตอร์แต่แต่ด็อกเตอร์
ตีหนึ่งทีเออไม่เป็นไรได้ได้อยู่ ไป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 
เขามา
ออกเลยออกเลยออกเลย
ไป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 
ไหนก็
สวยรอดเฉยเลยกะว่ารอดแค่คนเดียวตอนเนี้ยรอดสี่เฉย
วีวี วีออกได้เปล่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหนูมาแล้ว
มันน่าจะ แพ้โนวัน
ผีมันพลาดไม่ยอมอันติตอนเห็นไหมพอหลังๆมันอันติมันเริ่มไม่พลาดแล้ว
ไม่มีไม่มีโนวันพี่ ต้องการต้องการ เขามีชอบ
ช็อตแรกตอนที่ปั่นสองคนน่ะถ้าเกิดมาปล่อยอันติน่าจะ